องค์การท่องเที่ยวโลก WTO World Tourism Organization ได้กำหนดหลักการของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2531 ว่า ลักษณะของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนั้นได้รับการคาดหมายให้นำไปสู่การจัดการทรัพยากรทั้งมวล ด้วยวิถีทางที่ตอบสนองต่อความต้องการทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และสุนทรียะในขณะเดียวกัน ก็คงไว้ซึ่งบูรณภาพทางวัฒนธรรม กระบวนการทางนิเวศวิทยาที่จำเป็นความหลากหลายทางชีวภาพและระบบต่างๆที่เอื้อต่อชีวิต เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ที่ขออนุญาตอ่านทุกตัวอักษรเพราะเราต้องยึด ใช่ไหมตัวนี้เป็น reference อ้างอิง ใช่ไหม แต่ประเด็นคำว่าใช้คำว่าอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวตรงนี้ถ้าโดยส่วนตัวนะผมก็ยัง ตั้งแต่ยุคแรกแล้วเพราะเราอยู่ตั้งแต่ยังไม่มีกระทรวงท่องเที่ยวจนว่าพอใช้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยผมก็ รู้สึกแม่ มันน่าจะมีคำอะไรที่สวยกว่านี้ไหม <laughs> แต่ ถ้าจะใช้ก็ใช้ไปแต่มันควรจะต้องหาคำอะไรไหม เพราะพอไปใช้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยความรู้สึกมันเป็นไงมันแข็งความรู้สึกมันแข็งมันไม่ dynamic มันไม่พลวัตเพราะการเที่ยวมันพลวัตเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับมนุษย์เพราะใน sense ของความอุตสาหกรรมมันเป็นสิ่งของ มันเป็นสิ่งของเพราะเราคุ้นเคยว่าอุตสาหกรรมการต่อเรืออุตสาหกรรม รถยนต์อุตสาหกรรมนั้นอุตสาหกรรมนี้นะแต่พอแต่การท่องเที่ยวนะมันมิติของมันเนี่ยมันมิติของมนุษย์นะ คุณภาพชีวิตนะ
ดู commercial กว่า
มันเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมนะใช่ไหม อันนี้ เป็น คำถาม question mark ส่วนตัวของผมนะครับอันนี้ให้ท่านได้คิดกันต่อไป นะครับ การท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนจากผลการประชุม Earth Summit ซึ่งกำหนดรูปแบบการท่องเที่ยวยั่งยืนที่กรุงใช่ไหมริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลอีกแล้วใช่ไหมเมื่อปีพ.ศ. 2535 ได้ให้ความหมายของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนว่า หมายถึงการท่องเที่ยว ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจุดประสงค์ปลายทางจะเป็นที่ใด หรือจะเป็นกลุ่มใหญ่ หรือกลุ่มเล็กทั้งในเมืองและ ชนบทอันนี้ก็ reference อ้างอิงคุณบุญเลิศจิตตั้งวัฒนา 2548 หน้า 6 ต่อมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยปี 2539 ได้ให้ความหมายไว้ว่าการท่องเที่ยวที่มีเป้าหมายที่สำคัญในการพัฒนาแบบยั่งยืนโดยคำนึงถึงความสามารถของธรรมชาติชุมชน ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่มีต่อการจัดการท่องเที่ยวโดยเน้นให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดการเห็นไหม ต่อมาตรงนี้คืออะไร พูดถึงชุมชน การมีส่วนร่วมของชุมชน เห็นไหมฮะ ตอนนี้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ไล่เป็นลำดับนะการพัฒนาอย่างยั่งยืนการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนตอนนี้การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศเป็นศัพท์บัญญัติที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.นำมาใช้อย่างเป็นทางการในพ.ศ. 2541 โดยให้มีความหมายตรงกับคำว่า Ecotourism ในภาษาอังกฤษศัพท์บัญญัตินี้ได้รับความเห็นชอบจากราชบัณฑิตยสถานซึ่งเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบัญญัติศัพท์แล้ว นะครับ Ecotourism เป็นคำที่เกิดใหม่ ในวงการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยนำคำสองคำมารวมกันได้แก่ Eco และ Tourism คำว่า Eco แปลตามรูปศัพท์ว่าบ้าน หรือที่อยู่อาศัย ส่วน Tourism แปลว่าการท่องเที่ยว Ecotourism จึงแปลว่าการท่องเที่ยวเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหมายถึงการท่องเที่ยวที่เน้นในด้านสิ่งแวดล้อมอันเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตต่างๆทั้งพืชสัตว์และมนุษย์ ส่วนคำว่านิเวศซึ่งเป็นคำภาษาสันสกฤตที่นำมาใช้ในภาษาไทยก็แปลว่าบ้านหรือที่อยู่อาศัยเช่นกันอันนี้เราดูพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานฉะนั้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศจึงเป็นศัพท์บัญญัติที่มีความหมายตรงกับคำในภาษาอังกฤษอย่างเหมาะสม การเที่ยวเชิงนิเวศหรือ Ecotourism เป็นแนวคิดที่เพิ่งปรากฏขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ยังมีการใช้คำภาษาอังกฤษอื่นๆที่ให้ความหมายเช่นเดียวกันที่สำคัญได้แก่ Nature Tourism Bio Tourism Green Tourism เป็นต้นอย่างไรก็ตามการท่องเที่ยวดังกล่าวล้วนแต่เป็นการบ่งบอกถึงการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน Sustainable Tourism เพราะนั้นการเที่ยวเชิงนิเวศเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืน ต่อมาเซลโบลัส ลาสคูเรนปี 2534 อาจจะเป็นคนแรกที่ได้ให้คำจำกัดความของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศว่าเป็นการท่องเที่ยวรูปแบบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางไปยังแหล่งธรรมชาติ โดยไม่ให้เกิดการรบกวนหรือทำลายเสียหายแก่ธรรมชาติแต่มีวัตถุประสงค์เพื่อชื่นชม ศึกษาเรียนรู้และเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพพืชพันธุ์และสัตว์ป่าตลอดจนลักษณะทางวัฒนธรรมที่ปรากฏในแหล่งธรรมชาติเหล่านั้น The Ecotourism Society ปี 2534 ได้ให้คำจำกัดความการท่องเที่ยวเชิงนิเวศว่าการเดินทางไปเยือนแหล่งธรรมชาติโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการเรียนรู้ถึงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ด้วยความระมัดระวัง ไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือทำลายคุณค่าของระบบนิเวศและในขณะเดียวกันก็ช่วยสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจที่ส่งผลให้การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเกิดประโยชน์ต่อประชาชนท้องถิ่น การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ให้คำนิยามว่าการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใดแห่งหนึ่งโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการศึกษาชื่นชมและเพลิดเพลินไปกับทัศนียภาพธรรมชาติสภาพสังคมวัฒนธรรมและชีวิตของคนในท้องถิ่น บนพื้นฐานความรู้และความรับผิดชอบต่อระบบนิเวศอันนี้เมื่อปี 2539 ดังนั้นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศจึงมีแนวความคิดที่สำคัญคือการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบในแหล่งธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะถิ่น และแหล่งวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับระบบนิเวศโดยมีกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของผู้ที่เกี่ยวข้อง ภายใต้การจัดการสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวอย่างมีส่วนร่วมของท้องถิ่นเพื่อมุ่งเน้นให้เกิดจิตใต้สำนึกต่อการรักษาระบบนิเวศอย่างยั่งยืนอันนี้คือสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยปี 2540 อ้างในมหาวิทยาลัยรามคำแหงปี 2548 ซึ่งในยุคนั้นเนี่ย ผมเวลาไปสำรวจก็จะมีววมาด้วยนะก็รู้จักอาจารย์หลายคนแล้วก็ เป็นรุ่นที่สถาปัตย์ จุฬา นะ คนหนึ่งเขาก็ ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ ไปจบเรื่องของการท่องเที่ยวที่ออสเตรเลียมานะแล้วก็มาทำที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนี้ ก็เวลาเราไปไหนบางทีเราก็ไปด้วยกัน นะแล้วก็ไปบรรยายด้วยไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนอย่างชุมชนคอยลุกตักวันเนี่ยก็ไปพัฒนาเส้นทางอะไรต่างไปบรรยายให้ชุมชนแล้วก็ให้เขา เลือกเฟ้น อะไรที่ว่าเป็นแม่เหล็กเราจะใช้คำว่าอะไรที่เป็นแม่เหล็กในชุมชน อะไรที่เป็นจุดที่จะดึงให้คนเนี่ยอยากมาเที่ยวชุมชนคุณเนี่ยมีอะไรบ้างโอ้โหเขาก็ค้นคว้าหามาหนึ่งในนั้นที่ผมชอบใจอันหนึ่งก็คือเนื่องจากชุมชนมุสลิมเขาจะไม่เลี้ยงสุนัข นะครับแต่เขาเลี้ยงแมว มีบ้านหนึ่งเขาเลี้ยงแมวไทยผมโอ้โหเนี่ย Siamese cat เนี่ยเป็นที่เรื่องชื่อทั่วโลกแมวสยามนี่ทั่วโลกเป็น หนึ่งเดียวนะเอกลักษณ์ของประเทศไทยนะคือแมวสยาม สวยงามงดงามมากเพราะนี่ก็เป็นจุดนะ อันหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวต้องรู้เรื่ององค์ความรู้ ท้องถิ่นรู้ว่าอะไรที่เป็นวิถีชีวิตที่เป็นแม่เหล็กได้ นะครับก็ววก็ลงพื้นที่ นะแล้วเขาก็รับงานวิจัยของททท.หลายงานเหมือนกัน นะครับมีหนึ่งงานที่เราก็มีโอกาสได้ไปร่วมตอนนั้นก็คือเกาะช้าง ที่จังหวัดตราด ตอนนั้นเราเสนอเลยว่าเกาะช้างมันควรเป็น eco-tourism เราเสนอแล้วก็ทีมสถาปัตย์เนี่ยจะออกแบบดีไซน์ เรื่องของ landscape design เรื่องของภูมิสถาปัตย์ เพราะหนึ่งในการท่องเที่ยวที่จะดึงดูดก็คือ ภูมิสถาปัตย์ ใช่ไหมและต้นแบบการดีไซน์เขาเรียก route and track หรือ trail and track เนี่ยคือยังไงแต่แน่นอนต้นแบบเนี่ยถ้าเป็น eco tourism แล้วเนี่ยตอนนั้นเราก็เสนอถึงขั้นว่า ไม่ควรมีรถยนต์เนี่ย ชายหาดไม่ควรมีอะไรที่มีของขาย ถึงขั้นนั้นเลยนะที่ทำแผนแม่บทกันผมก็เป็นหนึ่งในกรรมการที่เข้าไปเสนอความคิดเรื่องพวกแต่ตอนหลังมันก็ไม่ใช่
ไม่มีสนามบินด้วยหรือเปล่าตอนนั้น
<laughs> ก็ไม่มี
เราก็ไปสร้างบนฝั่งที่ตราด
<laughs> ตอนนั้นนะในยุคนั้นเพราะเราเห็นเพราะว่าผมมีโอกาสที่ไปมาลดีฟด้วยไง ก่อนนั้น เฮอมาลดีฟเนี่ย คือเป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพเป็นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเพราะฉะนั้นประเทศไทยเราจะพูดอยู่เสมอว่าทำยังไงที่จะให้การท่องเที่ยวเรามีมูลค่าเพิ่ม value added ทำยังไงให้เป็นการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพคือค่าใช้จ่ายต่อหัวต่อคน สูงไม่ใช่500 บาท 1,000 บาท ใช่ไหมนี่คือคนไทยถ้าคนต่างประเทศ 3,000 ถึง 5,000 บาทแต่มาลดีฟเราไปเนี่ยแค่วันเดียว10,000 บาท เขาบอกที่จะเกิด value added ได้เนี่ย คุณจะต้องสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์และความเป็นตัวตนโดยเฉพาะยิ่งนักท่องเที่ยวทั่วโลกเขาพูดเรื่องอะไรเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์เรื่องของมันไม่มีไปเที่ยวแล้วมีมลพิษอ่ะใครอยากไปเที่ยวอ่ะ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะต้องทำยังไงบูรณาการที่เป็น full package เป็น full option เลยว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เกิดจากการบูรณาการของวิถีชีวิตชุมชนวิถีแห่งวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมที่คุณมาเที่ยวแล้วคุณสบายใจ เห็นไหมโดยที่ไม่ต้องภาวะกังวลเรื่องของมลพิษ พูดกันถึงขั้นว่า ใช้เรื่อง alternative energy พลังงานทางเลือก พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงาน ลมพลังงานน้ำซึ่งเดี๋ยวนี้เราเห็นพลังงานลมที่เป็นกังหันกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นจุดถ่ายรูปเห็นไหม หลายแห่งใช่ไหมภาคอีสานก็มีใช่ไหม ถึงขนาดนั้น คือทีนี้ plan ก็ plan ไป มีแผนก็แผนไปฝรั่งผมมีเพื่อนฝรั่งหลายคนก็บอก planning planning โอ้ planning พอเป็นไทยคือแผนนิ่ง <laughs> คือเราขาดคนทำการประชุมการสัมมนาใช้งบให้จบก็จบไป ได้ ความคิดตกผลึกอะไรมากมาย แต่มันไม่มีคนทำ จีน ตอนนั้นนะหลายปีนะจีนบอกอีก20 ปีข้างหน้า จีนจะเป็นเจ้าแห่งการท่องเที่ยว เขาประกาศเลยนะ แล้วผมบอกว่าจีนทำได้ จีนทำได้ ทำได้จริงๆ ใช่ไหม วันคอมมานด์ ย้ายเมืองย้ายได้ หยุดมลพิษหยุดได้ทันที เห็นไหม วันคอมมานด์ ทำได้ โซนนิ่ง เดี๋ยวเราคุยกันเรื่องโซนนิ่งทำได้ทำได้ทันที เพราะ ปัจจัย factors and conditions ปัจจัยและเงื่อนไขของการบริหารการจัดการอย่างยั่งยืนรวมถึงการท่องเที่ยวยั่งยืนนั้นโซนนิ่ง กับ activity ที่สอดคล้อง ถ้าคุณทำตรงนี้ไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึง อย่างอื่นไม่ต้องพูดเป็นไปไม่ได้เลย ตอนนี้เราเห็นปัญหามากมายแล้วเห็นไหม ที่ไม่ทำโซนนิ่ง เห็นไหม งบน้ำท่วมยังไปไม่หมด ภัยแล้งก็จะมา งบภัยแล้งยังไม่ถึง น้ำท่วมมา ตอนนี้เราเจอวิกฤตสองอย่าง ในรอบปีน้ำท่วม กับภัยแล้ง เป็นไปได้ยังไง ไปด้วยกันเลยตอนนี้สองอย่างสองอย่าง กับไฟไหม้ PM 2.5 เห็นไหมเห็นชัดเจนนะตอนนี้เราเผชิญกับปัญหาต่างไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะออสเตรเลียก็หนักกับเราไฟป่า นะ อาจารย์ด็อกเตอร์อีกคนหนึ่งซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการวว ก็รู้จักกันดีก็ขออนุญาตเอ่ยนามเป็นเรื่องที่ดีอาจารย์พีรศักดิ์ก็บอกจะจบออสเตรเลียก็บอก อาจารย์คุยโทรศัพท์มาคุยกับผมทำไงในออสเตรเลียเนี่ยเรื่องสัตว์เรื่องทั้งหลายแหล่เรื่องไฟป่าเราจะช่วยหาทางช่วยแย่ยังไงหรือเป็นยังไง เขาบอกอาจารย์ก็นั่งคุยเรื่องแนวคิดการพัฒนาในคิดการฟื้นฟูเนี่ยซึ่ง concept แนวคิดมันใช้ได้ทั่วโลก มันใช้ได้ คิดดูคิดการใหญ่ถึงขนาดจะไปช่วยออสเตรเลียคิดดู เขาบอกผมจบออสเตรเลียอาจารย์เขาบอกผมจบออสเตรเลียแล้วก็พวกศิษย์เก่าออสเตรเลีย ทั้งนั้นที่มาคุยกันว่าจะมีส่วนร่วมในการช่วยไหมเพราะโอ้โหมัน อเนจอนาถนะสัตว์ป่าตายเยอะมากเห็นไหม หมีโคอาล่าเนี่ยหนีออกมานะมากลางถนนนะโดนไฟคลอกโอ้โหอเนจอนาถมากเลย ไทยเรายังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ถ้ายังขืน ตัดไม้ทำลายป่ากันอยู่ ก็มีสิทธิ์ นะครับอันนี้ก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของระบบนิเวศที่มันมีผลกระทบนะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงที่จะรักษาระบบนิเวศอย่างยั่งยืนด้วย นะครับ ตรงนี้ก็ เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเขาเรียก International Year of Ecotourism ปี 2002 ที่ผมพูด ใช่ไหม2002 ก็บวกด้วย 543 ก็ปี 2545 ปีนั้นเนี่ย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็รับลูก International Year of Ecotourism จัด นะเขาเรียก Sustainable Development of Ecotourism ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของ A compilation of good practice in SMEs. This publication is the third of a series of good practice compilations. ตรงนี้เนี่ยคือปีนี้เขาเน้นเป็น เขาเรียก this compilation contains 65 case studies received from 47 countries about exemplary practice in small ecotourism businesses. คือหมายความว่า 47 ประเทศ กรณีศึกษา 65 กรณีศึกษา เรื่องของ ธุรกิจนำเที่ยวที่เป็นบริษัท SME ทั้งหลายแหล่มารวมกันว่าเป็นกรณีศึกษารวบรวม ว่าเราจะทำยังไงที่ให้เกิด good practice ซึ่งเดี๋ยวนี้เราพูดคำว่า best practice ใช่ไหมในการที่จะทำยังไงที่ในเรื่องของเลือกภาคธุรกิจเอกชนขึ้นมา ที่จะ เสนอเรื่อง best practice เกี่ยวกับเรื่องของ sustainable tourism on eco tourism ทำยังไง ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยอย่างที่บอกก็ผมก็คาบเกี่ยวก็มีโอกาสตอนนั้นเป็นนายกสมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงรักและผจญภัย ก็ร่วมกับสกว.แล้วก็ททท.ก็จัดประชุมทั้งประเทศนะเราตะเวนไปทั่วประเทศนะสกว.เล่นด้วยตอนนั้นโอ้ให้เงินให้งบวิจัยแล้วก็ สถาบันตอนนั้นยังไม่เป็นมหาลัยเป็นสถาบันราชภัฏ40 กว่าแห่ง เล่นด้วย รบก็ได้งบ ก็เรามีการ เสนองบแก่ชุมชนก็ไปจับอบรมในชุมชนแล้วก็เบื้องต้นให้ 50,000 หมู่บ้านละ 50,000 เป็นชุมชนที่ให้สถาบันราชภัฏ40 กว่าแห่งทั่วประเทศนี่นะ รับผิดชอบร่วมกับสกว.แล้วก็ทท.แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิเราก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิก็จะแบ่งเป็นภาคกลางภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสาน ผมก็มีส่วนหนึ่งเป็นภาคกลาง หนึ่งในนั้นก็ ตลาดน้ำ ลำพญา ตอนนั้นยังไม่มีเรื่องท่องเที่ยวเลยนะตลาดน้ำลำพญา ก็ไป เซตระบบ อบรมฟื้นฟูดึงจุดร่วม นักเรียนอบรมท่องเที่ยวทางเรือ บรรยายเส้นทาง routing ทางเรือถึงจุดนี้บรรยายอะไรบรรยายบรรยายอะไร นะ อาหารการกินที่ตลาดน้ำเป็นยังไงทำให้ถูกสุขลักษณะอย่างไรหลังจากนั้นมาฝรั่งลงทัวร์ฝรั่งลงโอ้โหพัฒนาเห็นชัดเจนขึ้นมาตลาดน้ำลำพญานี่ชัดเจนเลยนะ เนี่ยคือถ้าชุมชนไหนที่ทำตั้งใจอย่างเต็มที่ให้ชุมชน 200,000 50,000 ถึง 200,000 พัฒนาต่อเนื่องนะมีงบประมาณนะเนี่ยคือ International Year of Ecotourism ปี 2002 หรือ 2545 คือถ้าทำต่อเนื่องจากนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหไปไกลนะ ไม่ธรรมดานะ อันนี้คือให้เห็นภาพว่าที่ผมพูดนี้ก็คือ จากระดับ ต่างประเทศจนมาถึงประเทศไทย นะกระแส จนกระทั่งมาจนถึงทุกวันนี้